แล้วมันอยู่สุดท้ายแล้ว
บ่เป็นหยังครับสหตนาหวายอยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้ครับ
ผมชื่อพูนนะครับผมชื่อพูนครับแม่ริมครับนี่ครับครับลาบนะปลาสบีเมืองไทยครับ
เก็บเลยครับ อืมอันนี้นะครับ
โอ้
อันนี้ครับ
นี่ครับ
ขึ้นโอ้เหมือนวาซาบิเลย
อืมเหมือนวาซาบิเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถวไหนเอ่ย
ในสวน
อ่าสวัสดีครับสายฮา
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เรามียูทูบเบอร์มาดังมาร่วมแจมทำแล้ว
นี่ อืมนี่
เนาะ อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ
นี่ไอ้อย่างนี้
ไปไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนีแล้วครับ <laughs> สวัสดีลุงเด่นดีกว่า
บรรยากาศ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลย
ดีเนาะครับ
คือ เอ่อลุงลุงพูนอาจจะบาอธิบายดีในเรื่องของที่นี่ครับคือเป็น
ครับผม
เป็นน้ำผุดจากธรรมชาติ
ใช่ครับน้ำผุด
เป็นเปิ้นห้องอย่างก็
น้ำบาดาลครับ น้ำใต้บาดาลผุดขึ้นมา
น้ำบาดาลที่พุดออกมาเหมือนน้ำพุร้อนแต่มันแต่มันบ่ร้อนแล้วก็ใสมาก
ครับ ใส <laughs> ใสครับ
ที่นี่ลองลองมาดูน้ำนะใสมากแบบ เนี่ยใสแบบ
ผมเคยถ่ายไปหลายรอบแล้วน้ำเลยนะ
เออมาดูดูมันใส
<laughs> ใสจริงครับเนี่ย
นี่
ใสแบบไผ่ตัวปลาเลยเนาะ
อ่า ใสมาก
อืม
แล้วก็เขาก็ได้เมนูมาจัดกันนะ
ครับได้
เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบคือที่นี่ปลอดสารทุกอย่างครับเก็บผักเก็บไม้ผักไม้ใส่เขือ
ครับ
ป้าคนนางเอกสายหาไปซ่อเหรอ
ไปใส่ฮะ ไปจัดการหน่อยเหรอ
พี่อย่างก็ครับเนี่ย
เนี่ยพริก นี่พริกญี่ปุ่นนี่ว่ะตาบอก
อันนี้อันนี้ โอ้อืม
นี่ต้นเหมือนอีลุงหุน
นะครับ
เนี่ยเม็ดเหมือนอีอ่ะหันก็
อันนี้นะ
ป้อมๆเนี่ย
นี่ต้นมันเหรอครับนี่
อ๋อเผ็ดได้กันนะครับลุงเด่นลองชิมหมดแล้ว
นี่ต้น เอาลองชิมดู
จิ้มจิ้มจิ้มมาบอกเคยอันนี้มันเคยเห็นได้เหรอ
มันเจ๊กะชิมได้เด้กะ
อันนี้ก็บ่เคยเห็น
หืม
เผ็ดก็ครับนี่ ผมก็บ่ฮู้
มันใจพริกคาโรไลนาอย่างที่ว่าเผ็ดเผ็ดมันใจกัน
โอ้เดี๋ยวไปเสียบตรงเนอะ
อืมก็เผ็ดมากอ่ะ
เผ็ดแล้วครับอืม
อ๋อเสียบตรงไปเอาค่ะ
อืม
ตายแล้วตายแล้ว
ไป
เขว่าจิ้มพริกครับผม
ไปยังไปยังโอ้แต่เผ็ด
เผ็ดเนาะครับ
เผ็ดมาก
เอาขวางเลยค่ะ
อืมไป
เอาขว้างยัง
เอาเก็บไว้ได้ยัง
เดี๋ยวเอาซ่อมหม้อก่อน นี่ต้นอย่างนี้
โอ้อันนี้แหละครับ อันนี้ อันนี้หัวใจแล้วก้า
ฮะ
หัวใจแล้วครับหัวใจแล้วโอ้โห
ต้นอย่างนี้ลุง
อันนี้หัวใจแล้วครับหัวใจแล้ว
ฮะ
อันนี้ส้มเขียวหวานเนาะ
มันใจกะ มันใจกะเออมันมีหลายแกนนะ
ส้มเขียวหวานซื้อมาจากเอ่อตลาดอารุโนไทยนะครับ
ไปไปดูไปดูไปดูดูของห้องมาพูดอะไรอย่างพร่ำเรือพอแล้ว
สายฮาไปปุละ ยังล้ำเหลือกับหัวครับไปปุละสายฮาเขา
บอกก็เดี๋ยวเขาจะมาซ่อไปทำเมนูอย่างนี้
ยังไม่ได้บอกเลยครับ รอลุ้นเอาบ่
เออ
เดี๋ยวผมจะให้เอ่อลุงเด่นลาบปลาดุกนะครับลุงเด่นเนาะ
อืม
ลาบปลาดุก
ครับลูกลูกแม่น้ำปิงครับ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้ของคนจีนกินเนี่ย
ครับ
มันยังนะครับเนี่ย
พักอะไรอย่างก็ตา
อะอย่างครับ
พักขมแค นี่พักขมแค
อืม
อืม
เอาไปต้มซุปกระดูกหมูอ่ะ
ผักขมของคนจีน อ๋อ
นี่นี่
อืม
เขาเอาไปใส่ซุปเล้งครับผม
แต่ก่อนสายห้าเก็บไปขายค่ะมัดสิบบาท
ใช่ไหม
นี่นะครับ
ค่ะ
อืม
มันให้เก็บ
ผมกินเยอะๆดูพักดู
อ่ะใส่ห้าหมวกอ่ะ
นี่นี่ อันนี้ต้นหนุ่มเลยลุงวุ้นนี่
ครับ
นี่ต้นอ่อนขนาดเลยต้มใส่ได้
อืมเอาไปต้ม
เนี่ยผักกับลาบเอานี่มันเลยผักกาดขึ้นนี่นะ
เคยกินก็ครับนี่โอ้โหเนี่ยกับลาบเดียวไปกับลาบป่าครับ
ครับครับ อย่างล่ำเดือน
เอาคะน้าก็เอาคะน้ากรอบก็
เอานี่เอานี่เอานี่ นี่ใส่ฮะนี่ ผักเหือเหาะ
นี่คะน้า
โอ้เหมาะขนาดเนาะ
งามขนาด มีอยู่ต้นเดียวเนี่ย
ค่ะ
เอา
ค่ะนะ
เออไข่กรอบละ
ผักข้านะ ใส่ฮะนะกำ เขาต้องเขนางเอกเขากันเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้นี่เหรอผักกาดขาว
ครับอันนี้ผักกาดขาวครับเดี๋ยวไปกับ
เอาผักกาดนั่นไปครับลาบครับ
ครับ
นู่นนู่นนู่นอันนี้นี่อันนี้เก็บได้ก็ครับนี่
ได้ครับได้ครับนี่นี่นี่
นี่นี่ครับครับลาบนะปลาสบีเมืองไทยครับ
เก็บเลยครับ อืมอันนี้นะครับ
นี่แหละ
อ๋อ
วันนี้เปิ้นเด็ดไปแล้วนะแต่ว่ามันแตกแขนงออกมาครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยวาซาบิเมืองไทยผมชอบกินมากกับลาบ
อ๋อกี่กับลาบนะครับ
กับลาบกับซาครับกินกับน้ำพริกเก่งก็ได้มันจะชุนนะ
ครับอันนี้นะครับ
มันจะชุนคิววาซาบิอ่ะ
อืม
เผ็ดชุน
อันนี้นะต้นวาซาบิกันเนี่ยครับ
บะว่ามันเข้าใจต้อง
<laughs> ผักกาด
ต้นผักกาด
ผักกาดนะครับ
ผักกาดเมือง
<laughs> นึกว่าต้นวาซาบิ
อันนี้ที่เป็นเอาโดงตะกี้นะ
ว่าไปเลยแล้วครับ
เออนี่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 กับลาบสุดยอดครับ
อืม
อ๋อแล้วนี่กระล้ำนะ
ผักชี
หน่วยพักป้อมมันอ่ะ
อันนี้ใส่อันนี้ต้องใจก่อนนะครับ
ใช่กะใช่ลาบอ่ะ
ใส่ใส่ลาบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บอันนี้พักป้อมเอาตัวให้พ่อเดี๋ยวใส่ลาบต้นหอมไหมก็ครับนี่
ต้นหอมมีอยู่ครับสายห้าปลาลุงเด่นไปเก็บผักหน่อยเร็ว
ตั้งไหนลุง
อืม
นั่นไงต้นหอม
อืม
นี่ครับฝั่งนี้เลยอ๋อผ่านมาแล้วครับผ่านมาเมื่อกี้นี่
นี่นี่เอาเอาป้อมก่อน
เอาผักป้อมก่อนนะครับ
ปลอดสารครับ เพราะว่าผมเอายาเก็บไว้ในห้องนี้
<laughs> บ่ฮื้อได้หันครับผม
เนี่ย
<laughs> บ่ใช่ครับ
บอกไม่ได้ผล
พ่อได้ผล
เอาละแก้ตัวแล้วเด้อ
เอาใส่บัวโฮดกับพ่อ
ถามตาตาเบ่งเป๊ะโบโดอ่ะ
อ๋อ
ปลอดสารแต่ครับผมนี่เพียงยังมีอยู่เหรอ
นี่เลยครับ
อืมเพียง
เพียง
เดี๋ยวล้างน้ำไหล
เพียงหรือว่าเพลียเนาะ
เดี๋ยวฝากตา
เพี้ยเพี้ย
เพลีย
เดี๋ยวฝากตาไปเก็บก่อนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเตเอลเอลก่อน
น้องเอาก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปเตียวเอวกันครับ
เก็บไปเอลก่อน
ผักป้อมใหญ่พุ่นมีอยู่เนาะ
โอ้โหเป็นได้พ้องครับติดใจหน้าไหวหรือยังกับนี้
อืม
<laughs> ผมยังติดใจเลยครับ <laughs> ก็ว่าติดใจน้องอุ๊กครับ
บัดนี้แต่จะได้ลงทุนบัดนี้แต่จะมาอยู่อย่างนี้
หามามาไหวดิพี่กะ
อืม
หามาหน้าไหวติ๊กติ๊กโอ้บอกแขว้งก็มีครับ
ช่วงนี้นะอู้พ่อเนอะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
อ๋อ
ช่วง
หัวปี
ใช่ช่วงนี้นะอู้พ่อนะ
ครับ <laughs> เคียว <laughs> ดูเคียวครับ
เดี๋ยวข้ามเราขึ้นมา
โอ้
คือเรามาตามหาวัตถุดิบในการมาทำเมนูอันนี้อร่อยมาก
ขามายาวเนาะ
โอ้โหไปปุ่นละ
ต้อง นี่ค่ะเขียว
เบาแล้วครับ
เด็ดเลยอ่ะ
เด็ดเลย อันนั้นอยู่ในสวนเปิ้นกา
ฮะ
มันเป็นยังค่ะ
อันนั้นอยู่ในสวนเปิ้นกา
เป็นปี้เป็นน้องกันค่ะ
เนาะ
เป็นปี้เป็นน้องกัน แล้วมันอยู่สุดท้ายแล้ว
บ่เป็นยังครับสหตนาหวายอยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้ครับ
ผมชื่อพูนนะครับผมชื่อพูนครับแม่ลิมครับ พูนแม่ลิมครับเนอะ พูนแม่ลิมครับ ลุงพูน Channel ครับ
ลุงพูน Channel นะครับ ไปใส่ฮะไปเอาอย่างแฮมต้น
วันนี้เราพอแล้วครับนี่
เนี่ยค่ะเอากำน้ำพริกก็ได้แล้วกัน
ใส่ฮะเอานี้ไปฮื้อหน่อยเหรอนี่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 
เอาไปอย่างค่ะ
มะแขวงกับลาบอะ
โอ้ยเขือพวงงามแต่งามว่าง
เนี่ยเอาคั่วแล้วเอาต่ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะดูนะ
ตอนนั้นพี่กะปิกะ
อืมเนี่ยดู
เอาน้ำพริกกะปิ
เอาไปจีกับลาบป่าครับ
อันนี้หม้อนะลุงพลเนี่ยเอากินครับไอ้ ลาบป่าครับหม้อนี่
ครับเนี่ย
ปอก่อน อ๋อแล้วแล้วหมดคัน
นี่เอาไปจีแล้วเนอะ
หมดคันไฟ
ไปย่างด้วยนะครับ
ครับจีจีเตาถ่านให้หน่อย
เอาละหมดคันไฟเด้อ
อย่างหีบปากหีบคอใส่ฮะอยู่กลางแดดนะ
หมดคันไฟอ่ะพอเนาะ
<laughs> ลองหีบไหมอ่ะ
เป็นยังอากาศเสียซีดกัน
<laughs> เริ่มเริ่มแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อ พอละกะปะ
ไปไปไป โอ้นี่เลยครับ
นี่แหละครับเมนูเขา
ปลาดุก อันนี้ต้องย่างก่อนครับเงินครับ
ย่างหน่อยย่างหน่อย
ครับ
นี่ลาบใส่พริกลาบลุงเด่นนะ
ย่าง ครับ อันนี้ลาบใส่นะโอ้ อลังการงานสร้างแต่ครับ
ลาบลาบปลาดุกลาบปลาดุกลาบหล่นครับ
อันนี้เราย่างก่อนแล้วก็เอาไปลาบเนาะครับ
ย่างย่างให้หน่อย
แล้วปีนี่เอาใส่อย่างนะครับ
มัน อันนี้เอากับ
อ๋อเอากลับนะครับ
กับกับลาบเขาจะเอาเอาแดงในอ่อนๆมันนะห่อห่อกับลาบกินเข้าไปมันจะมีฝาดตัดความ
อ๋อ
ความเผ็ดความเปรี้ยวของเมนูเรานี่แหละ
อ๋อครับผม
ลาบปลาดุกนี่บางคนก็ใส่มะนาวด้วยนะกระลำอยู่
อ๋อเหมือนเหมือนก้อยก็ครับถ้าใส่มะนาว
เดี๋ยวได้ลาบมากิน ลาบลาบ
ลาบนะครับ
เดี๋ยวย่างกินเดี๋ยวคั่วข้าวคั่วด้วยเนาะ
ครับผม
นี่ลุงพลใจข้าวหอมมะลินะวันนี้ในการทำข้าวคั่วหน่อยนี่จะทำให้ใจคำได้ชิมครับเดี๋ยวโรงเรียนจะโชว์ฝีมือในการลาบเนี่ยลาบหลน
คั่วเข้าครับ
ลาบไม่ใช่ลาบหลนเนาะลาบปลาดุก
โอ้ทัพพีใส่ก่อนครับ <laughs> บ้านทุ่งขนาดไหน
เออ อืมนี่เขาต้องใส่ข้าวคั่วหน่อยเตากับเจ๊เตาแบบนี้ครับข้างหลังก็คือแม่น้ำโอ้โห
บางคนก็ไม่ได้เนาะ
มันก็
จะมันจะไหม้
แมนแมน โอ้
โอ้นี่ครับ
นี่ครับ คือซุกไม่ได้ซุกจนซุกเกินนะเดี๋ยวเขาจะเอาแบบพอดีแบบสุกแบบพอดีมันจะหวานหวานอยู่เขาก็จะมาลาบครับเดี๋ยวจะแย่ลาบคนลุงพูนกิน
ยังบ่ ยังไม่เคยกินเลยครับอันนี้เนาะยังไม่เคยกิน
ฮะ ผมเคยกินครับทุกนี่
ครับชุดนี้ยังไม่เคยกินเลยครับ
ป้าเธอดูด้วยปลาดุกนี่ครับอือ
จะทอดออกไปเลย
เดี๋ยวมันว่าเอาหมดเดี๋ยวเราจะย่างต่ออยู่เราจะปาเราแต่เนื้อบางส่วนไปเป็นลาบ
ย่าง แค่นิดๆหน่อยๆเนาะ
แค่แค่นี้นิดๆหน่อยๆเอาเลยนะเราลูกเราเด็ด โอ้
ต้องปาดเอาแต่เนื้อมันเนาะ
โอ้ ดู
เอาหนังมันก่อนครับนี่
เอาเอาเอากะลาบไปกันหมดเลยละอร่อยตรงหนังเนี่ยอร่อย
แค่กึ่งเดียวกับพอแล้วมั้งมีหลายเมนูครับ
แมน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 
แล้วเดี๋ยวนี้เอาไปย่างต่อครับ
นี่เขากินซุปอืมกินซุป
โอ้กินซุกอร่อยนั่นน่ะ
กระดูกมันไปไหนวะ
ตัวใหญ่ตัวหลวง
ปลาดุกตัวนี้ตัวใหญ่ตัวลุง
โอ้ใหญ่ตัวโลงครับกินกับตำบกเตดโอ้ใจกินกับตำบกเตดสีเป้า <laughs> กินกับตำบกกล้วยสีเป้าเนาะ
เอาแค่นี้พอแล้วมั้งครับนี่เนาะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วมันจะ
มันจะฟูขึ้นเหรอครับ
ฟูฟู
แห้งข้นแห้งขึ้นน้ำแล้วกัน
นี่แห้งข้นหนึ่งคืน
<laughs> ได้เดี๋ยวได้กล่องโคกจงลงน้ำ <laughs> พออยู่ครับ
พอจะกะ
โอ้ยอดเนื้อมันเลยลาบเนาะครับ
ลาบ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 
เมืองดีมันน่าจะเป็นเสียงสวรรค์ยามแรงนะครับผมว่า
นั่นก็เสียงนี่นะ
<laughs> เสียงนี่นะ มีอย่างเย็นๆซ่าๆนะเหมาะเนาะ
อืมตอนแต่ตอนนี้ก็ได้อยู่แค่แถวนี้บ่ฮ้อน
<laughs> ไปแถวนี้มันฮ้อนนะครับ
แถวนี้บ่ฮ้อนโอ้
โอ้
ตายละพริกแดง
เป็นยังเป็นยัง
ซึ่ง ปลาดุกตัวนี้น้ำหนักห้าโลห้าโลกว่านะ
ห้าโลกว่าเนาะ
หัวมันห้องมาต้มเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวจะกินมาหมดครับเดี๋ยวทำน้ำสต๊อกนะ
ครับเมนูเด็ดจะอยู่ที่อ่าช่องของลุงเด่นนะครับ
อืม นี่ไอ้น้ำสต๊อก
ครับ
น้ำสต๊อกนี่ก็เอาเนื้อปลาหน่อยเนี่ยไปต้มกับน้ำ
อืมครับ
เอาไปทำน้ำสต๊อกเดี๋ยวให้ลุงพูนเอาเป็นน้ำเปล่าใส่ เอาไปต้มเป็นน้ำสต๊อกเอามากลนลาบ
อื
ลูกของยายทันมานะลุงพูนนี่
ม อันนี้นะครับโอ
ปลาแดกยายทัน้
น้ำปลาแดก
เขย่าแล้วครับ
ทำขายกันครับนี่
มาขายมาขาย
อ๋อที่ถ้าผมติดใจแล้วผมนี่อย่างใดเนี่ย
ไปเจ้าไปกินในเชียงรุ่งอย่างเดียว
<laughs> อย่างที่จังลุงอย่างเดียวนะครับอืม
นี่อย่างเดียว ดู
สายฮาเตรียมเข้าแล้วเนี่ย
นี่แล้วก็ใส่เลยครับ
ใส่ผักลงไปเลย
ผักไผ่หอมดวนห้ามขาด
อืม
ต้นหอมผักชีห้ามขาด
เหมาะขนาดครับ
ผักนี่มานี่มันต้องไปซื้อผักสักอย่างเลยอ่ะ
ครับ เอากาที่เป็นจีนมาอย่างเดียวครับผม
อืม เดี๋ยวเอาเข้ามาลุยดู เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวสั่งกันนะลุงคุณ
ครับ
มาดูใกล้ๆหน่อย
เลย นี่เลย
นี่โอ
นี่วาง
้
แยกกันเลยค่ะแยกแค่หลอด
อืม
ลาบปลาดุกครับ
นี่เออไหนไม่รู้
ลาบปลาดุกแม่น้ำปิงนะ โรยด้วย
อ๋อ
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งนี่ตัวใครตัวมันเนอะ
นี่นี่ชิมชิมชิมละชิมละ
อ๋อชิมเลยครับ
ชิมตอนใส่
ขอจัดลูกโดดหน่อยนะครับ
อือหือ บอกขอดีกว่า
<laughs> บอยบอย
เพราะว่ามันเป็นลูกพริกขี้หนูสวน
อืมเป็นไงบ้างครับ
อืมจับไปเลย
น้ำลายไหลอยู่หลังกล้องแล้วครับ
อืมกินกับผักมะเขือ
โอ้ จัดกันสดๆตรงนี้เลย
อืม ผัก เดี๋ยวเราดูผักด้วยกันอลังการงานสร้างครับ
ครับ
อืมกินไปก่อนนี่หัวปีที่เขา นางเอกใส่หาปลาไปเก็บมาตะกี้ครับ บอกบอกจือหนาวลุงพูนนี่นะกินก็
<laughs>
อืมครับเวลากินลาบปลาดุกเนี่ย
อุ้ยเลยนะครับ
กุ้ยเอานี่ใส่นี่โอ้ยกินนี่ใส่มะนาวได้นะ
อ๋ออันนี้นะครับ
ลาบเนี่ยถ้าใส่มะนาวมันก็จะออก เปรี้ยวๆหน่อยแล้วเขามากินกับหัวปีเนี่ยมันก็จะออกฝาดๆรสชาติมันจะดี
มันตัดกันเนาะ
มันตัดกันครับ อืมพักหน่อยครับที่นี่ อืม
อันนี้ผักกันอะไรนะผักเหาะ
ถ้าภาษาไทยพวกห้อง หญ้าหมงอก
หญ้ามะงอก
หญ้ามางอก เอาลูกพ้นกินหญ้า
แม่นละแม่นละ
แม่ลาถูกใจใจฮาเลย
ละอันบางคนก็ห้องหญ้าดอกปิ๋วคือถ้ามันดอกมันน้ำปิ๋ว
อืม
อ๋อครับบ้านผมน่าจะห้องเง่า เง่าเง่าห้อนหมูอีเป็นกะหามันใจกะฮะ
แม่นมาตะคนเมืองก็ห้องหยังหญ้าหมงอกอ่ะ
อันนี้ผัก
หญ้าดอกปิ๋วน่ะ
ผักเหือเหาะครับบ้านผม
อะไรอยู่
ห้อนหมูอีมันใจกะหามันใจกะฮะเนาะ
ครับข้าวหมูอย่างเดียวครับข้าวหมู
เออพักหมูหมูเนี่ยครับนี่เพื่อนเครื่องหมูกินด้วยนะแต่ก่อนนะครับ
อืมกินแล้วอ้วนครับ
เขากินกับลาบกินกับลาบนี่มันจะล้ำจ้ะ กินดู
แต่คนใต้เพิ่งกินกับน้ำพริกนกนะ น้ำพริกนกที่เขาตำมีพริก
อืม
รู้จักปะครับ
แห้งเกลือชูรสแล้วก็
ครับ
ถั่วเน่าแคบนะเขาตำเป็นผงเพื่อท้องถั่วเน่าผง
ครับ อื
น้ำพริกถั่วเน่าผงแล้วก็
ม
ถ้าเรามีไข่หรือว่ามีไข่ก็แคบหมูก็ได้ตำแคบหมูแล้วก็ใส่ซอยผักก้อมต้นหอมใส่
ครับ ครับ
แล้วเราเอาอันยอดอันนี้มากับอร่อยขนาดเลย
อืมครับเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเก็บอันนั้นมาอยู่ไหนไม่ได้ไงฮะ
ยอด อันยังอ่ะ
ที่ที่บ้านนั่นมาใจกันครับมันเก็บไหมครับอันนั้น
อ๋อใบลุมปุมอะครับ
อ๋อใบอมปุ่ม
บ่มี
อ๋อไผ่บางลุงปุ้มเหรอ
บอกกลับกะ เอออันนี้นี่นี่คนเจ็บท้องคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แม่น
ส่องหาก่อนเนอะ
ความดันก็ดีนะเนี่ย
ครับคนญี่ปุ่นนี่ชอบกินมากเนี่ยแป้งอะไรขายญี่ปุ่น
ได้เก็บเด็กกันอยู่
แล้วมาพักลุงปุ่มแล้วมา
แต่ก็บอกเคยไปญี่ปุ่นแล้วครับเนี่ย
คนจีน คนจีนชอบกินส่วนเอา
ทำไมผมจะกะ
ครับ
แล้วมา
ปิ้งกิน
ครับนี่นะ
ปิ้งกับมะลา
อ่ะ
เอาข้าวหมูก่อน
อืม อืมกรอบ
กรอบนะครับ
สารที่มันเป็นเมือกเมือกเนี่ยมันจะไปเคลือบกระเพาะ
นี่ข้าวหมูแดง
อืม อืมกรอบ
ยิ้มล่ะ
แกเอาใบนั่นมา
อืม หยังไปแล้วเหรอ
อ๋อลองจิ้มพอ
ลองชิมดู
ครับ
เอาลองมาจิ้มพอ
น้องเด็กเข้ากันกับหลัก
อืมอันนี้อร่อยมากเลยครับ
เจ้า
กินกับลาบปลาดุกนะลาบปลาดุกอย่างมาน้ำร่องแรงพวกนี้ลาบปลาดุกโรงเรียนนี่เป็นน้ำพริกปลาต้มมาเห็นแล้วกันเอาก้นๆหน่อย <laughs> นี่ครับ อาหารไปบ้านๆเนาะมากินข้าวอยู่ตรงนี่มันเหลือไปกินภัตตาคารกันเนาะใหญ่คำเนาะ
มันลำนะ มันลำนะ
อืม
บรรยากาศก็ได้ตัวเอง
ครับเหลือเขาไปกินภัตตาคารกันอ่ะ
สองคนตานี่ซ้ำเตื่อมืด จนป้อมบ่มีแสงสักหน่อยก็ปิดเข้าบ้านอ่ะ
เพราะ อืม
มันอยู่มันม่วน
ครับ
ม่วนอยู่อยู่บ้าน
เจ้าของรีสอร์ทตอนเนี้ยรีสอร์ทเดี๋ยวรีสอร์ทเปิดก็จะเป็น
นี่เลยครับ
โอ้
ได้ไปเฝ้ารีสอร์ทไหมครับเนาะ
เจ้า
อืม
นี่เลยครับลองชิมดูครับ
หมายว่าทุกคนเนี่ย
ใบลุมปุมที่ยายคำว่านะครับ
พักพักลุมปุ่ม
อืมอ่ะลุมปุ่มกับลุมปุ่มครับมา
ลุมปุม <laughs> บรรลุมปุมปุก
ลุมปุ่มกับลุมปุ่มอืมกินกำเตอะเนาะ
เป็นได้ป่ะ
หอมเหมือนใบงาเนาะ
หอมหอมใบงา
อืมกินก็ให้ใบงา
ผมส้มว่ากินเหมือนใบเม็ดแมงลักครับเนี่ยแต่ว่ามันจะอ่อนกว่านะ
อืม
เข้ากันก่อน
หอมเข้ากันครับ
อืม
อ๋อ
อร่อยอร่อย
ถ้าคนมากกันมันจะลำนะ
อ่ะ อ่ะ
ถ้าเขาชอบกินมันตัวเองอะ
มือนี่นี่วาซาบิลุงพูน
อืม
อืมนี่นี่นี่
นี่วาซาบิแล้วเนาะ
วาซาบิครับนี่นี่วาซาบิเมืองไทยครับอันนี้นะสุดยอดเลยนะ
อันนี้นะครับ
มันจะเดี๋ยวลุงพูนจิ้มก่อนอ่ะเราจิ้มมาหน่อย
อืม ครับ
ส่วนตะเกาได้หมูนี่อ้าว
<laughs>
เปิดวาซาบินี่ก็ต้นวาซาบิอยู่อ่ะ
ผักกาดวาซาบิครับ
อืม
วินี่เลยเนาะ
เอา กุยก้านมันกะตัวกินก้านมันตัว
อืมนี่ครับ
ครับกับลาปามสุดยอดเลยจู้มาเลยแหละ
อืมอืม
เกี่ยวนี้
จูมาน้ำกิน
นะ
จูมาน้ำกิน
ห้ามห้ามคำมาจู้เออห้ามไม่คำมาจู้
สายฮานี่ห้ามป่ะจู้
จูบัดได้แล้วกินบัดได้ครับ
อ๋อ อ๋อห้ามเข้ามาจู้มันเป็นกิ๊ก
อ่ากิ๊กได้
เอ่อกิ๊กได้ยังไง
เอารับกันได้นะ
กิ๊กได้
กลับไปดังใดก็โดนหมอกินมันจะแบบมันจะซ่าๆทีหลังครับ
มันจะเหมือนเขากินวาซาบิแหละ
อืม
มันเป็นกิ๊กกิ๊ก
อืมลองชิมดูเหมือนวาซาบิเลย
นี่ว่ะ
อืมส่วนเก่าแท้ๆ
เงาชิม
เออ
อันนี้อร่อย
เอาแต่เก่งอย่างเดียวไง
แต่บ้านเขานี่เขาจะคนจีนนี่กินมันเอาไปเป็นดองเนาะ
ค่ะ
ลองเคี่ยวดูครับ
<laughs> รสชาติมันแปลกๆเนาะ
กินกับลาบล้ำครับ
อืม
อืมเอาขม
อืมออกขมๆแล้วก็เฟื่อนๆ
เฟือน เฟือนเฟือนเป็นวาซาบิอ่ะ
ๆแต่ว่าชอบกินกับแกงใส่จิ้นควายค่ะ
เออแกงที่ควายเหมาะเลยครับสุดสุดยอดเลยเนี่ยนะผักกาดเลยนะ
ขึ้นจมูกเหมือนกันเนาะ
เต็มสวนยายคำอยู่นี่
เจ้า
ขึ้นโอ้เหมือนวาซาบิเลย
อืมเหมือนวาซาบิเหรอ
<laughs>
<laughs> ลุงพูน
ฝนมันตก
ครับ
ถ้าฝนตกก็เต็มสวนเลยยายคำจะหว่านกาพักเนี่ย
ครับ อะไรอย่างนั้นลุง ลุงพูนให้ละ
กินไปกินไปกินไป
คนอู้เรื่องจู้ลุงพูนให้
<laughs>
กลัวกะ
โอ้
ถ้าอยู่ใกล้ยายคำยายคำบอกฮื้อนางเอกสายหาออกฤทธิ์หรอก
เออ อ๋อ
เพราะว่าถ้าอยู่นาหวายเนี่ยผมมีพวกครับผมมีพรรคมีพวกครับผมมีการ
เออ มีเออมีมีการดมีการด มีการดป้องกันอยู่นะแต่ถ้าไปแม่ริมแล้ว
ไปไม่ริมนี่
พัว
โดนเลยครับ
ถ้าถ้าอยู่ไก่ยายคำนี่ก็มารับรองเนอะ
<laughs> นะ
<laughs> อ๋ออ๋ออยู่นี่
ผมเลยต้องมาอยู่นาหวายครับผม
ได้เยอะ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 โอเคโอเคอ่ะลำลำลำ
โอเค
นำนำ
พอละกะ
ไปไปแล้วยังเนาะ
นำนำ
กัดเราอืม
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ไปแล้วครับ เอาตัวกันครับ
ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe เออซับเอ้ย <laughs> ซับผมพูนเอาไว้นี่
<laughs>
<laughs> ลุงพูน Channel
ครับถ้าใครชอบก็จะไปลืมกดไลค์กดแชร์ให้เตยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เตยนะครับลุงพูน
ครับผม
Channel เซาะกินเซาะแอลแถวแถว
กดไลค์รัวๆรัวๆครับ
หอใหญ่เกินกินก็หมด
คาราโอเกะ
นั่น <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
จ้า